โครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสนอ สารานุกรมไทยฉบับผู้สูงวัย ตอนกระบวนการสังคมสูงวัยของโลก สังคมสูงวัย คำจำกัดความและวิธีวัดการสูงวัย ปัจจุบันองค์การสหประชาชาติได้จำแนกประเทศต่างๆในโลกออกเป็นสี่กลุ่มตามลำดับการเปลี่ยนแปลงทางประชากร ได้แก่ หนึ่ง สังคมเยาว์วัย หมายถึงสังคมหรือประเทศที่มีประชากรอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป น้อยกว่าร้อยละสิบของประชากรทั้งหมด หรือมีประชากรอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป น้อยกว่าร้อยละเจ็ดของประชากรทั้งหมด สอง สังคมสูงวัยหมายถึงสังคมหรือประเทศที่มีประชากรอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มากกว่าร้อยละสิบของประชากรทั้งหมด หรือมีประชากรอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป มากกว่าร้อยละเจ็ดของประชากรทั้งหมด สาม สังคมสูงวัยโดยสมบูรณ์ ซึ่งหมายถึงสังคมหรือประเทศที่มีประชากรอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มากกว่าร้อยละยี่สิบของประชากรทั้งหมด หรือมีประชากรอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มากกว่าร้อยละสิบสี่ของประชากรทั้งหมด สี่ สังคมสูงวัยระดับสุดยอด ซึ่งหมายถึงสังคมหรือประเทศที่มีประชากรอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป มากกว่าร้อยละยี่สิบของประชากรทั้งหมด สังคมสูงวัยเริ่มในกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วปัจจุบันได้ขยายตัวมายังประเทศกำลังพัฒนาบางประเทศ ในขณะที่ประเทศกำลังพัฒนาส่วนใหญ่และประเทศด้อยพัฒนายังคงเป็นสังคมเยาว์วัย กล่าวคือจากข้อมูลขององค์การสหประชาชาติในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเทศที่อยู่ในกลุ่มสังคมเยาว์วัยได้แก่ประเทศลาว ฟิลิปปินส์ กัมพูชา อินโดนีเซีย อินเดีย และประเทศต่างๆในทวีปแอฟริกา รวมทั้งประเทศส่วนใหญ่แถบลาตินอเมริกาและแคริบเบียน ขณะที่ในกลุ่มสังคมสูงวัยมีทั้งประเทศที่พัฒนาแล้วและประเทศกำลังพัฒนาซึ่งนอกจากประเทศไทยยังมีประเทศสิงคโปร์ เวียดนาม จีน เกาหลีใต้ เกาหลีเหนือ ศรีลังกา ตุรกี เลบานอน ไอร์แลนด์ ไอซ์แลนด์ แอลเบเนีย บราซิล ชิลี ส่วนประเทศที่เป็นสังคมสูงวัยโดยสมบูรณ์แล้วล้วนเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วได้แก่ประเทศส่วนใหญ่ในทวีปยุโรปและยังมีสหรัฐอเมริกา แคนาดา เครือรัฐออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ สำหรับประเทศที่จัดว่าเป็นสังคมสูงวัยระดับสุดยอดแล้วได้แก่ ญี่ปุ่น อิตาลี เยอรมนี กรีซ หรือชื่อที่เรียกอย่างเป็นทางการว่า สาธารณรัฐเฮเลนิก และสวีเดนทั้งนี้จากข้อมูลของธนาคารโลก World Bank ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีสัดส่วนของประชากรอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปมากที่สุดในโลก คือร้อยละยี่สิบหกของประชากรทั้งหมดทั่วประเทศ ตามด้วยประเทศอิตาลี ร้อยละยี่สิบสอง ของประชากรทั้งหมดทั่วประเทศ ประเด็นที่ควรตระหนักคือ สังคมสูงวัยเป็นสังคมสำหรับคนทุกวัย ไม่ใช่สังคมสำหรับคนสูงวัยโดยเฉพาะ เนื่องจากเป็นสังคมที่มีลักษณะของสังคมหลายวัยที่ชัดเจนมากขึ้น ตั้งแต่วัยทารกแรกเกิด วัยเด็ก วัยรุ่น วัยแรงงาน และวัยสูงอายุ ซึ่งประกอบด้วย สาม กลุ่มย่อย คือ หนึ่ง กลุ่มประชากรสูงวัยตอนต้น หรือผู้ที่มีอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี สอง กลุ่มประชากรสูงวัยตอนกลาง หรือผู้ที่มีอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี และ สาม กลุ่มประชากรสูงวัยตอนปลาย หรือผู้ที่มีอายุตั้งแต่ แปดสิบ ปีขึ้นไป ประชากรทุกวัยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคม ชุมชน และสถานที่ทำงานต่างๆมากขึ้น และทุกคนล้วนมีความสำคัญต่อการที่ประเทศชาติจะก้าวหน้าต่อไปได้อย่างยั่งยืนในอดีตแม้ว่าวิธีวัดการสูงวัยจะเน้นคำนึงถึงเกณฑ์อายุของประชากรเป็นหลักดังที่ได้กล่าวแล้วข้างต้น แต่ว่าปัจจุบันเป็นที่โต้แย้งกันมากขึ้นถึงความเหมาะสมของการเน้นที่เกณฑ์อายุ โดยมีแนวคิดให้คำนึงถึงมิติด้านความสามารถของบุคคลมากขึ้นด้วย จากมุมมองที่ว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข คนเราสูงวัยโดยไม่ชราภาพได้ การส่งเสริมให้คนมีสุขภาพดีแต่เนิ่นๆ และให้คนทุกวัยของสังคมมีคุณภาพมากขึ้นทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สติปัญญา คุณธรรม จริยธรรม และวินัย สามารถดำรงชีวิตที่มีคุณภาพได้ยืนยาวสู่สังคม เศรษฐกิจอายุวัฒน์จึงกลายเป็นแนวโน้มใหม่ของสังคมทั่วโลก ขอขอบคุณข้อมูล สารานุกรมไทยฉบับผู้สูงวัย โครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร